ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีเทคนิคดีๆมาแนะนำกันค่ะ เทคนิคนั้นก็คือการเพิ่มยอดผู้ติดตามแล้วก็กดถูกใจเพจ Facebook นะคะสำหรับเว็บไซต์ที่เราจะแนะนำวันนี้นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ด้านล่างวิดีโอได้เลยค่ะ มาเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ KM Social แล้วนะคะ หากใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ค่ะ ก็สามารถสมัครใช้งานได้ที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้เลยค่ะ ก็จะมีข้อมูลให้เรากรอกนะคะ แล้วก็กรอกให้ครบถ้วนด้วยค่ะ จากนั้นอย่าลืมกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ และสมัครใช้งานได้เลยค่ะ หรือถ้าหากใครมี Gmail Google นะคะ ก็สามารถล็อกอิน Gmail Google ได้เช่นกันค่ะเมื่อเรามีบัญชีผู้ใช้แล้วนะคะ เราก็ลงชื่อเข้าใช้เลยค่ะ เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะคะ ก็ไปที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่ค่ะ จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆค่ะ วันนี้เราจะมาใช้แพลตฟอร์ม Facebook กันนะคะ หมวดหมู่ก็จะมีให้เราเลือกใช้มากค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มอีโมจิไลค์โพสต์แชร์โพสต์แล้วก็อื่น วันนี้เราจะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามแล้วก็กดถูกใจเพจ Facebook เรากันค่ะ บริการนะคะก็จะมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ต่างกันที่เรทราคาแล้วก็เวลานะคะ ลิงก์ตรงนี้นะคะเราก็ไปนำลิงก์เพจที่เราจะต้องการเพิ่มผู้ติดตามแล้วก็กดถูกใจเพจจำนวนเราสามารถใส่จำนวนได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ ก็จะขึ้นเวลาเฉลี่ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายมาให้เราค่ะ จากนั้นเรากดสั่งซื้อได้เลยค่ะเมื่อสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างสีเขียวแล้วก็ขึ้นว่าได้รับคำสั่งซื้อแล้วค่ะ หากใครต้องการดูประวัติการสั่งซื้อนะคะ ไปที่เมนูประวัติการสั่งซื้อค่ะ ก็จะมาขึ้นออเดอร์ของเราตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นเลขออเดอร์วันที่แล้วก็เวลาที่เราทำการสั่งซื้อค่ะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะคะ อย่าลืมเช็คเพื่อความถูกต้องด้วยค่ะ ก็จะขึ้นบริการที่เราเลือกใช้นะคะ และสถานะตอนนี้นะคะ ขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่ค่ะ หากใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะเติมเงินที่เมนูเติมเงินได้เลยค่ะ ก็จะมีให้เราเลือกนะคะ 3 ช่องทางค่ะ ช่องทางแรกก็จะเป็นช่องทางสแกน QR Code พร้อมเพย์สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ช่องทางนี้นะคะ เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปก็จะได้โบนัสถึง 5% ค่ะ หากเราต้องการเติมเงินเท่าไหร่นะคะ เราสามารถใส่จำนวนเงินได้เลยค่ะ ก็จะมาขึ้นหน้า QR Code แบบนี้เพื่อให้เราสแกนจ่ายเติมเงินได้เลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ค่ะ ก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ ช่องทางนี้เราก็ใส่จำนวนเงินได้เหมือนเดิมเลยนะ ก็จะขึ้นค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดค่ะ และช่องทางที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นช่องทางคริปโตเคอเรนซีค่ะ สามารถเติมได้ทั้งสกุลเงินไทยแล้วก็ต่างประเทศค่ะ หากใครพบปัญหาต้องการติดต่อแอดมินมาที่เมนูติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ ก็จะมีหมวดหมู่ของปัญหาให้เราเลือกนะคะ แจ้งปัญหา ใส่เลขออเดอร์ แล้วก็ใส่ข้อความแล้วก็แนบไฟล์รูปภาพได้ด้วยค่ะ จากนั้นกดส่งตัวเลยค่ะ หรือใครนะคะที่ต้องการแนะนำเพื่อนก็สามารถมาที่เมนูแนะนำเพื่อนแล้วก็คัดลอกลิงก์เพื่อส่งมาให้เพื่อนใช้งานได้เหมือนกันค่ะหากเพื่อนกดเข้าใช้งานนะคะเราก็จะได้ค่าแนะนำถึง 3% เลยค่ะ เมนูต่อไปนะคะก็จะเป็นเมนูบริการทั้งหมดค่ะเมนูตรงนี้นะคะเราก็สามารถอ่านบริการเพื่อจะใช้งานในครั้งถัดไปได้เลยค่ะ ตัวอย่างก็จะเป็นแพลตฟอร์ม ค่ะก็จะมีชื่อบริการให้เราได้อ่านแล้วก็คำสั่งซื้อขั้นต่ำคำสั่ง แล้วก็คำอธิบายด้านหลัง ถ้าเรากดมาแล้วนะคะก็จะมีรายละเอียดให้เราอ่านค่ะเราก็สามารถอ่านก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูเพจ Facebook เราดีกว่าค่ะตอนนี้นะคะมียอดกดถูกใจอยู่ที่ 5 นะคะแล้วก็ผู้ติดตามอยู่ที่ 5 คนค่ะเราจะทำการ refresh นะคะ ตอนนี้นะคะยอดกดใจยังไม่ขึ้นค่ะแล้วก็ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาละถึง 29 แล้วนะคะเราก็จะต้องรอระบบดำเนินการทยอยมาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราก็จะตัดภาพไปตอนที่ระบบดำเนินการเสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ และตอนนี้นะคะยอดการกดถูกใจแล้วก็ติดตามเพจก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมาก ค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจใช้งานเว็บไซต์นี้นะคะก็สามารถคลิกลิงก์ได้ที่ด้านล่างวิดีโอได้เลยค่ะ หากวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ